เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่ นำเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งสะสมไว้มาแบ่งปันมารีวิวมาอัปเดตนะครับให้กับคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่เนี่ยได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดต้องบอกว่าหลายๆคนหลายๆท่าน ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับโดยปกติแล้วคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ได้ทำคลิปมาอธิบายให้ของครูโด่งนี่ไม่ได้เป็นพ่อค้านะครับแต่ว่าอาศัยว่าเราเป็นคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็เป็น หนึ่งในการสะสมนะครับแล้วก็จะนำเหรียญที่ครูโด่งสะสมไว้มาพูดมาคุยแล้วก็มาแบ่งปันให้กับความรู้ ให้กับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะเลย คลิปนี้ อี พี นี้นะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้มาได้มาพูดถึงเหรียญพระเศียรกลับแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ บอกได้เลยนะครับครูโด่งเห็นมาแล้วนะครับอีกเช่นเคยอย่างที่ทราบกันดีอยู่ครูโด่งจะอยู่ในกลุ่มของนักสะสม ที่เป็นเขาเรียกว่ามีกลุ่มซื้อขายหรือว่าร้านใหญ่ๆครูโด่งก็อยู่นะครับเพราะว่าบางเหรียญเราก็ซื้อจากร้านใหญ่ๆเข้ามาเพราะว่าตามท้องตลาดหาไม่ได้หรือว่าบางครั้งเราก็ไปเดินตามตลาดนัดแล้วก็มีคนซื้อขายเราก็ไปซื้อมานะครับก็ประมาณนี้เอง คลิปนี้ อี พี นี้ใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับบอกได้เลยครูโด่งตั้งเอาไว้อยู่ที่ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้แต่อย่างที่บอกนะครับทุกครั้งที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อครูโด่งจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยตลอดนะครับว่าเหรียญที่มีราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าบางเหรียญที่มีมูลค่าหลักแสนนั้น ไม่ใช่เป็นเหรียญปกติโดยทั่วไปแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญปกติโดยทั่วไปมันหาได้ง่ายครับของที่หาง่ายมักไม่มีราคาของที่หายากก็จะมีราคาวันนี้นะครับใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ที่เป็นสีเดียวกันที่เป็นสีเดียวนะจะเห็นนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยจะเป็นสองสีนะครับก็เป็นเนื้อนิกเกิลแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแม่นี่เนื้อนิกเกิลแล้วก็เนื้อทองเหลือง เห็นไหมครับนี่ทีนี้ใครมีเหรียญสิบบาท นี่ครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นี่แบบนี้ครับเนื้อเดียวกันเห็นไหม แบบนี้เนื้อเดียวกัน เนี่ยอย่างเงี้ยสองเนื้อครับทองเหลืองแล้วก็นิกเกิลอันนี้นิกเกิลนะครับใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเดียวกัน ถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับ พลิกมาด้านหลังแล้วเป็นตรงนี้สิบบาทนะครับสิบบาท สิบบาทนะครับเท่ากับว่าใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่เป็นสีเดียวกันครูโด่งรับซื้อขั้นต่ำ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่า diameter diameter แหมเราติดเนาะครับเพราะเราเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์เนาะ ใครมีความโตของเหรียญเท่ากับเหรียญ สิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วเป็นเนื้อสีเดียวกัน ติดต่อครูโด่งมานะครับนี่คือที่มีการโพสต์อยู่ในกลุ่มนะครับลักษณะนี้เห็นไหมสิบบาทกาญจนาภิเษกสีเดียวกัน start ขั้นต้น ห้าพัน บาทครูโด่งรับซื้อ นะครับลองลองดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเอ่อใครไม่มีก็ถือว่าเป็นความรู้กันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีแล้วต้องการที่จะจำหน่ายหรือว่าต้องการราคายังไงก็มาพูดมาคุยกันเนาะถ้าครูโด่งรับไหวเพื่อนๆรับไหวแล้วก็ตกลงซื้อละซื้อขายกันนี่ครับผมตามหาอยู่ครับครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้ ที่เห็นนะครับอากาศร้อนสุดๆยังไงก็ หลีกเลี่ยง การออกทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับนอกจากอากาศร้อนฝุ่น พี เอ็ม ก็สูงด้วยก็ต้องดูแลนะครับไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่ากับการที่เราดูแลตัวเองสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ